เออน่าจะพอใจ
ทีนี้เรามาดูข้างหลังนะครับ
นะดูข้างหลังจะทำไงต่อเอาจัดมา
ข้างหลังนี่ข้างหลังใช้เบอร์3
เบอร์3ใช้เบอร์4ได้ไหมอาจารย์นนท์
ได้แต่มันจะไม่ยาวมันจะไม่ทุย
มันจะไม่ยาวอ้าวโอเคเบอร์3ผมไม่เถียงหรอกขี้เกียจเถียงเดี๋ยวจะโกรธเดี๋ยวจะวีนขึ้นมาใส่หมวกขึ้นมาอีก
ดูนะฮะ ไม่มี เดี๋ยวใส่หมวกทหาร
เดี๋ยว
เนี่ย
เอาปักลงไป
นี่ ปักให้อยู่ในแนวของผมเดิม ถ้าเราอยากได้ผมทุยให้ปักเอียงซ้ายกับเอียงขวา
ครับ ถ้าทุยนะเอียงซ้ายกับเอียงขวาถ้าทุยนะโอเค
แค่นี้เองดูนะ ถ้าทุยนี่เอียงซ้าย
ทุยนี่ควายใช่ไหมถามจริง
ก็เป็นราชาศัพท์ก็ควาย
ควายนะทุย
ถ้าแปลภาษาบ้านเราก็คืองัวไม่ได้ทุยก็คือควายอยู่ดี
ไม่ได้ทุยคือควายครับ
ครับ
เนี่ยจะให้ทุยยังไงก็ต้องทำเอียง
นี่ ถ้าอยากให้มันทุยคือส่วนของผมไม่เกี่ยวกับงัวกับควายหรอก
ไม่เกี่ยวนะภาษาไทยมันดิ้นได้
อันนี้พุ่งไปทางซ้ายเนี่ยมันจะทุย แล้วก็พุ่งมาทางขวา
ทุยใช่ไอ้ตรงกลางเหลือไว้
ถ้าพุ่งลงตรงๆเนี่ยมันจะแบน
มันจะแบนตรงนี้เป็นหางเป็ดนะเหมือนหางเป็ดแล้วลูกค้าก็จะพอใจเมื่อเป็นหางเป็ด
ครับ ครับครับนี่ อันนั้นถ้าเขาสั่งเราก็ทำได้
เขาสั่งเราก็ทำได้ถ้าเขาไม่สั่งก็ไม่เป็นไรเกิดเขามองไม่เห็นล่ะ
ถ้าเขาไม่สั่งเราก็ไม่ทำทีนี้เอาเบอร์3นี่เสยขึ้นนิดนึงสวนกับอันที่เอียงซ้ายเอียงขวา
ครับ เบอร์ 3 สวนทางนะเหมือนวงกางเกงอ่ะเพลงสวนทาง
สวนอย่างงี้ ตรงที่มันงอนงอนนี่เราก็ดึงออกมาแล้วก็ปักลงมันก็จะหายด้วย
ครับ ครับ หาย โอ้โหหายไปเลยใช่ไหมหายไปเลย
นะเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เอาตัวกึบมา
ตัวกึบนะครับตัวกึบทำไง
ทำอย่างนี้ครับตีเส้นสามเหลี่ยมที่บอกไว้
ตีเส้นตีเส้น
สามเหลี่ยมมุมฉากระหว่างหูนะ
ตีเส้น ตีเส้น
เนี่ยจะสวยไม่สวยอยู่ที่ลากเส้นนี่แหละ
สวยไม่สวยอยู่ที่ช่างหรือเปล่า
อันนั้นเป็นผู้หญิงครับ
เออใช่ถ้าสวยไม่สวยอยู่ที่ผู้หญิง
ช่างผู้หญิง นี่ทีนี้เราก็ทำอย่างนี้กึบระหว่างติ่งหูนี่มานี่ให้มันได้ฉาก
ครับ ครับ
คือดาราหนัง มักจะตัดอย่างนี้
ดาราหนังเช่นณเดชน์
เช่นณเดชน์ก็ตัดอย่างนี้เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
ถ้าจะให้มันร้อนก็เอาเบอร์1สวนขึ้นนิดนึง
ตัดอย่าง อ๋อเบอร์1สวนขึ้นได้
ถ้าจะลดลมร้อน
ครับต้องสวนไหมถ้าแบบนี้ต้องสวนไหมครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ต้องสวนไหม
ถ้าจะให้มันสวย เพราะด้านบนยาว ได้นิดนึง
สวนนิดนึงเนาะต้องสวนนิดนึงอ่ะจัดไป
ครับได้นิดนึง จัดไป
จัดไปสวน
เวลาเราใช้เบอร์1สวนเนี่ย
ใช้เบอร์1นะใช้เบอร์1สวน
ทำอย่างนี้นะฮะนี่ดูบอดแจ้งๆเลย
ครับ สวนทางแบบวงกางเกงเลยแหละ
ครับสวนทางเลยนี่
สวนทางต้องแยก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 อย่างนี้ใช่ไหม
เพื่อจะให้มันสวย ถ้าไถพวดมันจะเข้าลึก
ครับ ต้องดิ้นเอาแบบนี้ต้องแยกแยก
ต้องดิ้นเลี้ยงพวงมาลัยหน่อยๆครับ
เลี้ยงพวงมาลัยอย่างนี้คนขับรถเป็นก็ตัดได้
ตัดได้แต่ว่าเราก็อย่าให้มันถึงออกนอกทาง
ใช่ ใช่อย่าออกนอกลู่นอกทางนะครับผม
ความเร็วก็อยู่ปกติ
อย่างนี้ต้องไปฟังเพลงนอกลู่นอกทาง
180
ครับ
แต่ว่าหลวงพ่อคูณบอกถ้าเกิน180กูกระโดดลง <laughs> หลวงพ่อคุ้มครองไม่ได้
หลวงพ่อท่านก็พูดเป็นปริศนาธรรมครับปริศนาธรรมอันนี้ก็เหมือนกันนะ
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเรากระตุกเกินน่ะมันก็จะ
มันก็จะแหว่ง
แหว่ง
มันก็จะเว้าจะแหว่งแขกก็จะไม่พอใจ
เหมือนกัน ครับ ครับ
แต่ในด้านหลังแขกมองไม่เห็นอาจารย์อ้อนก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
อันนั้น เรามีตาเราก็ดูให้เขาด้วย
อาจารย์อ้อนก็ดูให้ด้วยเนี่ยแขกยิ้มแล้ว
จะดูให้เขาด้วย ดูให้เขาด้วย
ไม่ใช่ว่าไปทำแหว่งข้างหลังแล้วก็ไปเห็นทีหลังเขาก็จะมาจัดใหม่
นี่เสร็จแล้วครับทีนี้ดูนะฮะ อันนี้คือข้างหลังเสร็จแล้วข้างหน้าทีนี้เราถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง
ทำยังไงแก้ยังไงมา ข้างหน้าเราต้องมายืนอยู่ข้างหน้าเลยเนาะ
แล้วก็ถามเขาว่า เอาเสมอคิ้วใต้คิ้วต่ำคิ้วบนคิ้ว
เอาถามดิถามดิ
เอาเท่าไหร่ครับ เสมอคิ้ว
เสมอคิ้ว
พอเขาบอกเสมอคิ้วหวีก็30 องศาลงมา
ตรงนี้จะยากนิดนึงจะขอถ่ายแบบชัดๆเลย
30 องศานะดูนะ เราก็บอกว่า30
ครับ
องศาคือฟันหวีเราเนี่ยลงมา
30 องศา
เสมอเขาบอกว่าเสมอคิ้วเราก็กะสักขนาดนี้
เอาข้างล่างไปแตะต่ำกว่าคิ้วอีกใช่ไหม
ใช่นั่นเห็นไหมมันจะเสมอคิ้ว
ไม่อันนี้ฟันล่างนี้ต้องอยู่ต่ำกว่าคิ้วหรือเปล่า
ใช่อยู่ต่ำกว่าถ้า
ต้องต่ำกว่าคิ้วนะถ้าเสมอคิ้ว
ผมเปียกน้ำต้องต่ำกว่าถ้าผมแห้งต้องให้อยู่พอดีเลย
พอดีเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
มันมีข้อต่อรองคือผมเปียกน้ำต้องให้ต่ำกว่าแล้วเวลามันแห้งมันจะดีดขึ้นไป
ข้อต่อรองอย่างนี้
นั่นแหละคือข้อต่อรองมัน
แล้วถ้าผมเขาหยิกแบบนี้ล่ะ
อย่างนี้ไปลื้อของเขาไม่ได้
ไปเลื้อเขาไม่ได้เลยนะลื้อไม่ได้ลื้อโกรธกันเลยนะเนี่ย
โกรธกันเลยมันจะสั้น
จะไปยืดไปอะไรเขาไม่ได้เลย
ถ้าเขาไม่สั่ง
อย่างนี้ต้องทำเผื่อไว้เลยนะเพราะ
เผื่อไว้เผื่อไว้
ผมจะดีดอย่างนั้นก็ต้องทำยาวลงมาจาก
ใช่
นั่นนิดนึง
ใช่
อันนี้ช่างที่ดีจะต้องทำยาวลงมาอีก
ใช่เผื่อไว้
เผื่อไว้ก็เรียกเผื่อไว้
ครับเผื่อไว้
จะไปทำพอดีเป๊ะไม่ได้เหลือมันย่นมันดีดขึ้นมา
มันก็จะเขินถ้าพอดีเป๊ะมันก็ดีดขึ้นอย่างนี้
ใช่พอดีเป๊ะไม่ได้
ต้องเผื่อไว้
อันนี้เป็นหลักการนะครับ
เผื่อเราใดด้วยอะไรด้วยเผื่อเราเซ็ตผมด้วยอะไรด้วยมัน
เผื่อ อันนี้เผื่อไว้เผื่อไว้นะครับลองฟังอาจารย์อ้อนนะครับ
ครับ
อาจารย์อ้อนอยู่ด้านหลังก็ตัดด้านหน้าได้อยู่ด้านหน้าก็ตัดด้านหลังได้จริงไหมครับอาจารย์
เราก็ ตาเราดูอยู่ตาเรา
ตาเราดูอยู่
ตาไม่ใช่ผัวยายนะ
ครับ
ตาเป็นผัวยายนี่ดู
ดูทำไมดูแต่ตาทำไมยายไม่ดูครับ
ยายไม่ได้เอา
ยายเสียไปยัง
ยายเสียไปแล้วยายไม่ได้เอาตามา
อ๋ออย่างนั้นเองใช่ไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้ล่ะเอาบอกด้วย
ตรงนี้ผมเขานอนทับมาใส่หมวกมาแต่เราก็เผื่อไว้ว่าให้อยู่ในแนว
อยู่ในแนวนี้
นี้
แนวนี้แนวนี้
ดูนะฮะ ถ้าขึ้นสูงไปมันก็จะสูงไป
มันสูงนะเด็กขึ้นสูงก็จะสูง
เวลาใดแล้วมันจะไม่เข้าทรง
ใช่จะไม่เข้าทรงเขาก็จะมาวีนเอาอีก
เซตผมแล้วจะไม่เข้าทรง
ใช่
ครับ
จะขึ้นสูงเกินไปต้องเผื่ออย่างเดียวเลยนะอาจารย์อ้อนเนี่ยเผื่ออย่างเดียวเลย
เผื่อไว้เผื่อไว้ เผื่อไว้แล้ว พอเผื่อเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ถ้าเวลาใดเดี๋ยวมาดู
ทำยังไงครับทำยังไง
สมมุติว่าเราไม่มีใด
จะดู สวัสดีครับ
ดูนะฮะสมมุติว่าเราไม่มีใด
ไม่มีใด
เราก็หมุนหมุนหมุน
เราหมุนแบบนี้เลย
ดูก่อนว่าผมเขานอนทับมาจริงไหม
เราหมุนอย่างนี้เลยเนาะ
หมุนอย่างนี้แล้วก็เขาเรียกม้วนโลม้วนใดม้วนแกนเป่าผมเนี่ยอย่างนี้นี่
ครับ อ๋อม้วนใดเขามาดึงเขามาอย่างนี้
ดึงดูอย่างนี้นี่
เขาจะเจ็บไหมเนี่ยเขาจะเจ็บไหม
อย่างนี้ เจ็บก็ต้องทนไม่ทนก็
ต้องทน <laughs> ทหารด้วยทน
เจ็บ เจ็บก็ต้องทนอย่างนี้ครับอันไหนมันเกินมาเรากรรไกรมันหนีบออก
เจ็บ ครับ
ช่างน้อย
โอ้โหใช้โหมดทหาร
สวมแล้วมงเสา
โมงเสาโม
นี่เห็นไหมครับดูนะครับ
มาเมื่อวานที่แล้วครับ
นี่ดูครับนี่ พอเราดูปั๊บเราก็หันข้างหน้ามาดูทีนี้
หันข้างหน้ามาครับหันข้างหน้ามา
ว่า Channel A กับ Channel B เท่ากันหรือไม่
ผมไม่รู้ละอาจารย์ต้องดูเองตาอาจารย์เอียงไม่ใช่
เป็นภาษาอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้มันก็ธรรมชาติของเขาธรรมชาติของเขา
ครับ เอียงไหม อาจารย์จะ มองว่าตรงก็ตรงถ้ามองว่าไม่ตรงก็คือไม่ตรง
ตรงครับนี่อย่างนี้ดูนี่ตรงนี้นิด
อาจารย์ต้องแต่งแล้วครับตอนนี้เราต้องบอกการแต่งเขาว่า
วิธีแต่ง
โอเคทางนี้จะยาวกว่าเนี่ย
ยาวเพราะเขานอนทับถ้าเราไปตัดปุ๊บถ้าเกิดเขาสะบัดมามันจะขึ้นไป
ทางนี้จะสั้นกว่า นะอ้าวอาจารย์
เราเผื่อ งูไม่หนักหัวคนถาม
โม้ไม่น่าหัวใครครับ
ไม่หนักหัวคนถามอ่ะ
ครับ ไม่ได้โม้บอก
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ครับ
สมรักคำสิง
แต่พูดมากไปหน่อยนึง
สมรักคำสิงอ่ะ
ครับไม่ได้โม้แต่พูดมากไปหน่อยนึง
ทีนี้ก็ test ดูด้วยเจล
retest retouch retest retouch มา
โกนหนวดโกนเขาด้วยเนาะ พร้อมเลยนะเห็นไหมครับ
ครับแต่งอย่างนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ครับผมอยากโศกเนี่ยเอาหวีหนามาเอาหวีบะเอาหวีโต้ ขนาดห่างมา
วีโต
แล้วก็ไล่ปลายดูว่ามันเท่ากันไหม
ครับ
ทำเหมือนกับเราเอามือคีบแหละแต่ว่าเราต้องไล่ดูทุกเส้น
ไล่ดูทุกเส้นเลยนะจับทุกเส้นเลยนับทุกเส้นเลยนะผม
ครับ นับเลยครับอย่างนี้นับตอนนอนมันเช็คง่าย
นับเลยนะ
ตอนอย่างนี้เนี่ยเส้นไหนยาวเราก็ตัดออกอย่างนี้เนี่ย
มันจะง่ายนะ ตัดออกแล้วจะมีการแหว่งไหมถามจริง
ที่มัน ไอ้ที่มันงอนเนี่ยมัน
มันจะแหว่งไหมครับอาจารย์
ไม่เพราะว่าไอ้ที่มัน
ไม่ได้ลุกนั่งมาแหว่งกลายเป็นทรงใหม่เลยนะเนี่ย
งอนน่ะเราจะบอกเทคนิคเขาว่าไอ้ที่ผมมันงอนน่ะคือ เราไม่เช็คปลายผมให้ละเอียด
อ๋อ
แล้วมันก็หวีไม่เท่ากันแล้วมันก็ไปแล้วมันก็จะงอนแล้วผมเขาเป็นผมอยากโศกด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาเช็คอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเส้นไหนมันยาวมากเส้นไหนมันยาวน้อย แล้วเราก็จะได้รู้ว่ามันเท่ากันทุกเส้น
อ๋ออย่างนี้เลยเนาะ
เห็นไหมครับถ้าไปเราไปเช็คอยู่ตอนข้างบนน่ะตอนเขานั่งอยู่น่ะมันเช็คยากฮะ
มันเช็คยากใช่ไหมอ๋อต้องเช็คแบบนี้
ครับ ตอนนี้เรากะได้เลยอย่างนี้ว่าจะเอาขนาดไหนเอายังไงเส้นไหนมันยาวมากยาวน้อยเราจะรู้
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ โดยที่ว่า ตอนที่ ถ้าท่านบอกว่าอย่างนี้ก็ได้เนี่ยถ้าเช็ค
ครับ
เขาเรียกซอยปัตเตอร์เลียนเนี่ยอย่างนี้นี่
ครับ
อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เพราะตอนนอนมันทำได้ใช่ไหม
ครับ
นี่ทำอย่างนี้แล้วก็ scissor scissor อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
แล้วก็จะ scissor อย่างนี้ก็ได้สมมติว่าเรากำไป
กำกำปั้นเลยนะ
แล้วก็ขยับมาให้มันรีดให้เท่ากันแล้วก็ scissor
Scissor scissor scissor อย่างนี้
ครับ เช็คปลายผมให้มันไม่ให้มันงอนไม่ให้มันชี้แล้วก็จับหัวเขานี่ขยับให้ได้ฉาก
ครับ โอ้โขกอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ได้โขกก็เราก็วางเบาๆ 3 ครั้ง
แล้วลูกค้าจะมาอีกไหมเนี่ยถามจริง สามครั้งเลยนะ
ที่ทำ ไม่ตายก็คางเหลือง
สามครั้ง ลูกค้าไม่ต้องมาแล้วผมว่านี่
สามครั้งไม่ตายก็คางเหลือง
เลิกเลยเลิกคุยเลิกคบเลิกมาเลยร้านนี้ ทุลักทุเลบาร์เบอร์
ที นี้เราก็ดูอย่างนี้ครับนี่ผมก็
อนาถาบาร์เบอร์
ครับแล้วก็ฉีดน้ำใส่ยิวใส่เดฟ
ครับ
แล้วก็เอาขึ้นมาก็เสร็จแล้วครับนี่
ต้องฉีดเจลฉีดเจลด้วยเนาะ
มีเยลมีเดฟมีตัวที่เขาทำให้ทรงผมจับร้อน
อ๋ออย่างนี้เลยเนาะอาจารย์โอ้โห
ครับนี่ทรงเขาเป็นทรงรับลมร้อนทรงวัยรุ่นเขา
ทรงนี้ก็จะเป็นเหมือนนั่นน่ะดราก้อนบอล
ได้หมดเลยนี่เห็นไหมเขาจะหวีอย่างนี้แหละครับนี่
ได้เลยเนาะ อ๋ออย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้พอใจกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย พอใจ
พอใจกี่เปอร์เซ็นต์
พอใจมาก
พอใจมากนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์น้อยและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ